สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้านำคอลเลกชันสร้อยข้อมือ สอง บาทงานพลอยสวยๆเก๋ๆเลยนะคะ ลูกค้ามาอัปเดตให้ชมกันนะคะ รับรองว่าปังทุกรายนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ลายทองใหม่ๆที่อัปเดตให้ชมกันนะคะ มากันที่เส้นแรกเลยนะคะ เส้นแรกนะคะ จะเป็นงานพลอยนะคะ ลูกค้าจะมีตัว H ตรงกลางนะคะ งานพลอยของเราลูกค้าดูนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ งานพลอยสวยงามมากๆนะคะพลอยนี่น้ำขาวใสเงาวิบวับเล่นไฟดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะจะเป็นงานเบนซ์แพรห้าแถวนะคะ ลูกค้า งานนี้นะคะน้ำหนักสองบาทมาครบไซส์นะจ๊ะสวยงามมากๆค่ะเลิศๆหรูๆปังๆปัวๆเลยค่ะลูกค้าใครอยากได้นะคะ งานพลอยสวยๆต้องห้างทองหวังอยากมีเท่านั้นนะจ๊ะ รายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นคล้ายๆกับเส้นเมื่อกี้ที่นำเสนอนะคะ แต่ตรงนี้นะคะจะเป็นรูป วี แอล นะคะ ลูกค้างานพลอยเราสวยทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นงานเบนซ์แพรห้าแถวแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเอ่ออันนี้ให้ดูนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะ น้ำหนักสองบาทมาทุกไซส์เด้อใครอยากได้ไซส์ไหนก็สามารถแคปภาพแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะหรูหรามากๆ ต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะ ใครที่ชอบใส่สร้อยข้อมือที่เป็นงานพลอยนะคะ แต่ว่าเวลาใส่แล้วอะเหมือนเราใส่สร้อยข้อมือเพชรแท้ราคาแบบหลายแสนเลยนะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ น้ำหนักสองบาท ตัวสร้อยจะเป็นลายออมเล็ตนะคะ ลูกค้านี่เลยจ้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะฝังพลอยนะคะ สวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูดูพลอยนะคะ สวยมากนะคะ เงามากวิบวับมากนะคะ ใครที่ชอบงานพลอยสวยๆนะคะ ลูกค้าต้องไม่พลาดนะคะ เก๋มากปัวมากปังมากค่ะบอกเลย มากันที่เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นงานคล้ายๆ infinity นะคะ เลขแปดนะคะ ของเกี่ยวกัน เส้นนี้นะคะพลอยจะเม็ดใหญ่กว่าเอ่อที่นำเสนอไปนะคะ เส้นนี้พลอยเขาจะมีความเม็ดใหญ่แล้วก็วิ้งแล้วก็เงาเหมือนกันนะคะพลอยของร้านเราการันตีนะคะ ลูกค้าว่าพลอยน้ำงามขาวใสปัวมากๆนะคะ ตัวสร้อยก็จะเป็นงานแพรเบนซ์เหมือนกันนะคะห้าแถวเลิศเลิศหรูหรูปังๆเลยจ้า ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นงานกระแพงเมืองจีนนะคะ งานกระแพงเมืองจีนจะมีสองแบบนะคะ ลูกค้าเหรอจะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ลายเอ่อลายนี้นะคะก็จะเป็นงานแบบว่าคล้ายๆโซ่ฝรั่งนะคะ แต่ว่าก็จะแบบต่อกันเป็นแพอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะคะก็จะเป็นลายกำแพงเมืองจีนนะคะ ฝังพลอยเหมือนกันค่ะ แต่เส้นนี้นะคะก็จะเป็นงานแพรเบนห้าแถวนะคะ รับรองว่าลูกค้าใส่ไปสวยหรูหราแน่นอนนะคะ ลูกค้าเหมือนใส่สร้อยข้อมือเพชรแท้ ราคาหลายแสนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใส่ไปไม่โป๊ะนะจ๊ะ บอกเลย มาต่อกันจ้า อันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นแพรเบนเหมือนกัน แต่ว่าแพรเบนเส้นนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบงานที่ว่าเป็นเส้นแยกนะคะ อันนี้จะเป็นแพรเบนติดกันเลยนะคะ เป็นแพรเบนสามแถว แล้วก็งานพลอยค่ะ ตรงกลางเป็นเลสพลอยสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ใครชอบงานพลอยสวยๆเก๋ๆ ก็คือที่นำเสนอวันนี้นะคะ ลูกค้าสวยทุกลายบอกเลยปังมากปัวมากนะคะ แล้วก็งานมีครบไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เรามีหมดนะจ๊ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นงานซีซีนะคะซีซีฝังพลอยเลสแบบนี้นะคะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นงานบิดโป่งขัดเงาแบบนี้นะจ๊ะ สวยงามมากๆเลย ใครที่ชอบงานเลสนะคะ ลูกค้า ต้องมีนะจ๊ะ ต้องมีติดข้อมือสักเส้นนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญนะคะ คือบอกเลยว่าใส่แล้วไม่โป๊ะนะคะ ไม่โป๊ะใส่แล้วเหมือนใส่สร้อยข้อมือเพชรราคาหลายแสนเลยจ้ะ รับรองว่าใส่ไปมีแต่คนมองนะคะ ลูกค้า เนี่ยนะคะ สวยไหมคะลูกค้า มีทั้งหมด เจ็ด แบบ เจ็ด ลาย เจ็ด ดีไซน์ที่เข้าใหม่นะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่ แบบที่ห้า แบบที่หก แบบที่เจ็ดนะคะ ลูกค้า ชอบลายไหนแคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ไลน์แอดจะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอนะคะ มุมด้านซ้ายมือนะคะ ลูกค้าจะขึ้นโชว์อยู่ตลอดทั้งคลิปเลยนะ ใครชอบลายไหนสามารถแคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะ รับรองว่างานพลอยของร้านเรานะคะ สวยปั๊วปังใส่แล้วไม่โปะค่ะ ใส่แล้วเหมือนใส่สร้อยข้อมือเพชรราคาหลายแสน ราคาแพงๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญนำเทรนสวยเก๋มากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ แคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะ ด่วนๆนะจ๊ะ สินค้ารอบนี้มาไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามาครบทุกไซส์นะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ลูกค้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ